สี่ร้อยห้าสิบชุดนี้สี่ร้อยห้าสิบเป็นป้ายนำเข้านะคะ
เอ สองแปด
เอ สองแปด สี่ร้อยห้าสิบค่ะนี่ชุดพี่แอนไปเลย
ชุดนี้ ชุดนี้เลยค่ะ
เอาชุดแม่เอง
ชุดที่พี่แอนใส่นะคะ เอ สองแปด รหัส เอ สองแปด สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะอันนี้คือร่วมทรงให้พี่น้องเลยนี่
เอ สองแปด
มีไหม
พิมพ์
มาราคาด้วยนะคะ
ราคามาด้วยนะคะ
อ่ะมาแล้ว
แล้วค่ะ เอ สองแปด สี่ร้อยห้าสิบ
สุสุอะไรนะ
ไป
สุธารินีเหรอ
สุธาสินีพี่สุธาสินี capture ให้หน่อยค่ะพี่สุธาสินีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว่าให้ของขวัญมานับซะเนาะหนึ่ง
สุธาสินี เอ้า หนูเห็นเป็นตัว R
กะสิอยู่แต่สองเนี่ยหนึ่ง
สองสามเออ
หนึ่งสอง
สอง
สองสาม
ตัวนี้ค่ะ
ใช่ใส่บิกินี่ข้างใน
ชุดเขียวบริษัท
นี่เป็นประเภทแบบตะข่าย
เนี่ยคือสุดเที่ยวเล่
สวยอันอันนี้เป็นสีเขียวเขียวมิ้นท์นะคะเขียวมิ้นท์แต่ว่าข้างในจอมันเข้มว่ะ
อันนี้เป็นสีเขียวด้วยแหละไม่จอ
อ่าอยู่ในจอเขียวเลย
ฟ้าจ่ายให้
ป๋าอย่าพึ่งสิป๋ามันขายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุดใหม่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ชุดนี้เคยใส่
กะใส่ฟิลเตอร์แม่จอย
ถ้าใส่อยู่ในอันพี่น้องถ้าพี่น้องเคยเห็นในไลน์นี่สิจำได้ว่าชุดนี้นี่ใส่เคยใส่มาซ้อมแล้ว
อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ
ใส่
ก็เคยใส่มาซ้อมแล้วก็เป็นชุดเทียนคอยแลนกอดคอยแยนบอยเห็นไหมอุ้ยบ่ขาย
มันวัตถุ ดัง
ได้จะได้กับว่าขาย
อุ้ยบ่ขายด้วยชุดนี้มันมันสวยนะ
น่ารักเป็น
จริงๆมันมีสองสีมีสีเทากับสีสีดำ
วอนพี่แอนโปรดเห็นใจอ่านซื้อหนูเนี่ย
สวยอีหลี
วอนพี่แอนปวดเห็นใจอันคือหนูเนี่ย
อันนี้จะมีจะมีฟองน้ำนะคะเวลาใส่แล้วมันก็จะดูแบบดูมดูมนิดนึงสวัสดีน้องมี่เสื้อยืดมีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
แถมราคาถูกก็บอกแล้วนะถูกอันนี้มันเป็นงานนำเข้าเหมือนกันนะคะโอ้ยบ่ขายดอก
เอา
เสียดาย
แม่ขาจังไหนจังใส่แล้วบ่ขายจังตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็อันนี้ก็ยังไม่เคยไม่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 เคยไม่เคยใส่เหมือนกันนะ
เอาไว้ดี แต่น่ารักใส่ไปวัดใส่อะไร
อันนี้
นี่น่ารักแล้วก็ผูกตรงนี้นิดนึง free size เนาะ
แม่ไซส์
ได้หมดแหละ
S
S M L
M L ได้ค่ะเพราะว่ามัน
L ก็ได้นี่ดูข้างหลังอ่ะนี่
อืม งานป้ายนันทวัฒน์นันนภัทรนันนภัทรติด S นะคะฝ่ายติด S แต่ว่า S M นี่กำลังใส่สีงาม
หนักหักเลย
ใช่ S M
S M รหัสอะไรคะ
เอ สองเก้า
A สองเก้า A สองเก้าเอาไป
มาด้วย
A สองเก้าเอาไป หกร้อยห้าสิบบาท
A สองเก้าหกร้อยห้าสิบค่ะ
A สองเก้าหกร้อยห้าสิบป๋าโอนมาเลยพูดละสองโอโอนมาได้สี่พันป๋าเดี๋ยวจัดให้น้องเองบอกเลย
นี่
ให้
อ่ามาแล้ว
ไงมาแล้ว
เอาอีกแล้วพี่นัทธริกา
เฮ้ย
พี่นัทลิกาคงจะต้องส่งเป็นกล่องใหญ่ๆไปให้นะคะ
อีกแล้ว
พี่นัทลิกา capture หน่อยมันน่ารักอ่ะมันเป็นสไตล์วินเทจยีนฟอกสีแล้วก็มีผ้าผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นชุดเซ็ต free size เป็น
เป็นสองชิ้น
free size นะสองชิ้น
นี้ ประหยัดบ่
หา power bank ก่อนนะ หนูมีตัวนี้สวยเอาเลยพนะกองเชียร์ขึ้นหลายค่ะนี่
ขายไปแล้วค่ะเมื่อกี้
ขายไปแล้วค่ะ ชุดเมื่อกี้ขายไปแล้ว แบบว่า
นี่ชุดนี้
พี่บอยเอา power bank ไปแท้ๆเลย
ใส่ไปแลนออกกำลังกาย
แคปแล้วค่ะ เอฟมาโชว์ไว้ตู้
หยอกผู้บ้าวหน่อยๆ
เออผู้เบา
เออผู้เบา
ตัวนี้ใครใครจะเอาเอาไปเลยรหัสอะไรนะคะ A
สองเก้า
เอสามศูนย์
A สาม
สามศูนย์แล้วเหรอ
สามศูนย์แมน
ศูนย์หรอบอก
บ่เป็นสองเก่าสิ
เอากระสองเก่าพื้นนี่ดิ
สามศูนย์
สามศูนย์แล้ว
สามศูนย์แล้ว
A สามศูนย์เอาไปสามร้อย
A สามศูนย์
สามร้อย
อุ้ยก็ถือเถอะ
A สามศูนย์เอาไปสามร้อย A สามศูนย์เอาไปสามร้อย
ในทั้งสวยทั้งกางเกงเลย